นี่ไง เจ็บหนักหนึ่ง บล็อกกระสุนได้ครับยิงมาเลยปืนแตกครับปืนแตก มาไอ้เจ้าได้มายิงเราไม่เข้าครับตัดปืนมานะครับตัดแท็กมัน แท็กขาครับ หันหันปืนหันปืนอ้า หันปืนไม่ได้ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคยวันนี้ด้านเราก็มาอยู่เกม War Thunder นะครับผมแล้วตบมือแม่ตะบี้ตะบันป้ารถถังทุกวันเลยนะพี่ <laughs> วันนี้เนี่ยเรามาทำภารกิจคนเดียวนะครับผมเนื่องจากว่ามลทหารมังกรเนี่ยเขาไม่อยู่ในหน้าที่นะครับผมไม่เป็นไรฮะพอดีว่ามลทหารมังกรเนี่ยเขาถูกศูนย์บัญชาการเนี่ยส่งไปทำหน้าที่ที่อื่นนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเราจะมาทำหน้าที่คนเดียวก็ได้ฮะไม่เป็นไรนะฮะในรอบนี้ <laughs> อ่ะในวันนี้เนี่ยเราจะเอารถถังที่ถึกและบึกบึนที่สุดใน สายวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกามาให้ชมนะครับผมก็คือเจ้า T เก้าห้า นั่นเองดูซิว่าไอ้ความถึกและบึกบึนเนี่ยมันจะช่วยให้เรารอดตายในสนามรบได้หรือเปล่านะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาลงรายละเอียด detail กันเลยดีกว่านะครับผมชื่อเต็มๆของเจ้านี่เนี่ยก็ชื่อว่า T เก้าห้า นะครับผมเป็นรถถัง Tank Destroyer จากประเทศสหรัฐอเมริกา battle rate ลิ้นพัน battle rate อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับผม <laughs> ปืนของเจ้า T เก้าห้า เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสองกระบอกด้วยกันกระบอกที่หนึ่งก็จะเป็นปืนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรแล้วก็ปืนหลักของเจ้า T เก้าห้า เนี่ยก็คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับผมอ่ากระสุนที่สามารถพกไปได้เนี่ยพกไปได้ทั้งหมด หกสิบสอง นัดนะครับผมสำหรับ T เก้าห้า นะฮะผมแนะนำนะว่าใส่แค่ประมาณสัก ยี่สิบ นัดก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่า ไอ้เจ้า T เก้าห้า เนี่ยมันช้ามากเลยนะครับผมกว่าจะเข้าจุดปะทะนี่เพื่อนตายหาตายโหงกันหมดแล้วนะฮะ <laughs> บางทีนี่เรายังไม่ทันถึงจุดปะทะเลยเพื่อนไม่ตายหาเกือบครึ่งทีมแล้วอะ <laughs> เพราะว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันช้ามากๆเลยนะครับผมและก็ความเร็วในการ reload ของเจ้านี่เนี่ยมันก็ช้าเหมือนกันนะครับผมคือทุกอย่างเนี่ยมันช้าหมดเลยยกเว้นเรื่องของปืนที่มันโหดแล้วก็เรื่องของเกราะที่มันหนานะครับผมนอกนั้นเนี่ยทุกอย่างคือห่วยแตกที่เหี้ยเลยนะครับผม <laughs> อ่ะดูซิว่าเจ้า T เก้าห้า เนี่ยประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาเพื่อการเสียเวลาเราก็จะมาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่านะฮะความเร็วในการหมุนป้อมนะครับผมอยู่ที่ หกจุดสี่ องศาต่อวินาทีนะครับผมคือไอ้เจ้า T เก้าห้า เนี่ยมันหมุนไอ้ที่หมุนป้อมเนี่ยมันคือหมุนปืนด้านหน้านะครับผมแต่ทีนี้ว่าเวลาจริงๆจริงๆเนี่ยมันต้องหันตัวตามนะครับผมเพราะว่าเราต้องคอยหันตัวรถเนี่ยไปหาศัตรูอยู่เสมอนะครับมุมกดอยู่ที่ลบห้านะครับผมมุมเงยสิบเก้านะฮะคือไอ้เจ้านี่เนี่ยมุมกดมันค่อนข้างจะห่วยแตกนะครับผมแต่เรื่องของมุมเงยเนี่ยมันใช้ได้อยู่นะฮะก็อารมณ์ประมาณพวกรถถังรัสเซียนะครับผมแต่มุมเงยมันดีกว่านะความเร็วในการ reload นะครับผมอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง วินาทีนะฮะคืออย่างที่ผมบอกไปนะฮะไอ้เจ้านี่เนี่ยมันโหลดนานมากโอ้โหโหลดโคตรนานเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามรักษาระยะดีๆนะครับผมหาที่แอบดีๆนะฮะเวลาจะไปสู้เนี่ยเกราะตัวถังด้านหน้านะครับผมหนาอยู่ที่ สามร้อยห้ามิลลิเมตรนะฮะและเกราะป้อมด้านหน้าอยู่ที่ สามร้อยห้ามิลลิเมตรเหมือนกันนะครับผมคือไอ้ด้านหน้าเนี่ยมันแข็งนะครับผมเนี่ยมันแข็งอยู่นะฮะแต่ทีนี้มันยิงเข้าได้ไหมผมพูดตรงๆนะฮะมันยิงเข้าได้นะครับผมคือโดนลูกฮีทเนี่ยกอกมาตรงแถวๆตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงลูกฮีทเนี่ยตรงนี้แล้วก็เนี่ยตรงช่วงล่างเนี่ยตรงเนี้ย รอบๆเนี่ยก็เข้าอยู่เหมือนกันนะฮะคือผมเคยโดนแล้วโอ้โหประจำเลยแบบยิงตุ้มเดี่ยวแตกเอ้าอะไรวะเกาะด้านหน้ากูหนาสามร้อยนะ <laughs> คือเกาะไอ้กีที่ไว้ใจไม่ได้นะครับผมเห็นมันหนาสามร้อยห้ามิลลิเมตรใช่ไหมพอเอาเข้าจริงแม่งโดนยิงแตกเหมือนกัน <laughs> ไอ้กระสุนของเจ้า T เก้าสิบห้า เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะครับผมกระสุนชนิดที่หนึ่งเนี่ยเป็นกระสุนประเภท เอ พี ซี พี ซี นะฮะซึ่งไอ้กระสุน เอ พี ซี พี ซี เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสองแบบนะครับผมสำหรับ T เก้าสิบห้า นะซึ่งมันมีแบบหัวปกติกับหัวระเบิดนะครับผมแต่ผมแนะนำนะฮะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ใช้หัวระเบิดนะครับผมแต่ที่ผมไม่ใช้เนี่ยเพราะว่าโตขี้เกียจอัพนะครับผมไม่ใช่อะไรคือแม่งเล่นยากมาก <laughs> แล้วกว่าจะได้ อี พี แต่ครั้งเนี่ยโอ้โหทรมานทรมานไอ้กระสุนที่หนึ่งเนี่ยมันเจาะอยู่ที่สองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรฮะซึ่งอัตราการเจาะเกราะเนี่ยก็สูงอยู่นะครับผมน้ำหนักกระสุนเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับผม กระสุนที่สองเนี่ยไอหัวประเภทหัวระเบิดเนี่ยมันน้ำหนักอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าเก้า กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็อัตราการเจาะเกราะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตรนะฮะซึ่งมันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับอัตราการเจาะเกราะแต่เรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันต่างกันพอสมควรเลยนะผมผมเลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นกระสุนประเภทชนิดที่สองนะครับผม แต่ตูยังไม่อัพ <laughs> ไอกระสุน เอ พี ซี อาร์ เนี่ย อัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับผมซึ่งมันก็ถือว่าเจาะสูงอยู่แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเด้งนะยิ่งเป็นพวกเกราะมนๆเนี่ยโอ้โหเด้งประจำเลยผมอย่างพวกเกราะพวกไทเกอร์เงี้ยโอ้โหเด้งบ่อยๆ ไอ เอส ก็บ่อยเหมือนกันน้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับลูก เอ พี ซี อาร์ แล้วก็กระสุนชนิดสุดท้ายนะครับผมลูก เอช อี นะครับผมไอ้ลูก เอช อี เนี่ยอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะฮะซึ่งก็เราไม่ใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใส่ใจมากพลทหารมีอยู่ทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับผมแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสอง ตันนะฮะซึ่งมันหนักมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่มันก็เลยเต่าคานะครับผมการเครื่องยนต์อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง เอช พี นะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรแต่มันสามารถเร่งได้ถึง สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะซึ่งมันไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย <laughs> ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยแบบอ่ะปล่อยไว้แล้วกันปล่อยไว้แบบนี้แหละแม่งต่างกันนิดเดียวเองคือขนาดผมไม่ได้โหมด arcade ที่ว่ารถมันดู overpower ใช่ไหมมันดูแว้นๆใช่ไหมพอไปเล่นเนี่ยโอ้โหสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมแบบอ่ะอ่าไม่ต้องอัพไปก็ได้เอาแค่นี้แหละ <laughs> อ่ะดูซิว่าประสิทธิภาพในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมไปไปดูกันเลยเอาละครับผมเราก็มาอยู่ในห้องการเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไปไปลุยกันเลยเจ้าทีเก้าห้าไปโชว์ศักยภาพให้มันเห็นดูซิว่ารถถังเราเนี่ยมันก็มีดีเหมือนกันนะถึงแม้มันจะเต่าคาก็เหอะ อ่ะค่อยๆไปครับ ด้วยความเร็วชนิดที่เรียกว่าเต่ามันยังเดินไวกว่าเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ยช้าเหลือเกิน
A few moments later.
เอาละครับผมเราก็มาถึงจุดที่เราจะต้องปะทะแล้วนะฮะแหมเพื่อนเขายิงกันหูดับตับไหมเรานี่เพิ่งจะมาถึงเองเนี่ย ยังไงดีเอ่ย เพื่อนเขาโดนยิงครับเดี๋ยวผมช่วยเขาก่อน ปึ๊บหันหน้าไว้ครับ มาดักครับตรงนี้แหละ เฮ้ย Tiger Tiger นี่ไงเต็มๆครับผม เจ็บไหมเพื่อน อ้าว Tiger เขากลาง smoke ครับ มาเพื่อนเราจะเป็นปราการขั้นสุดท้ายให้เองเราจะคอยกัน cap ครับเหมือนเพื่อนตายหาตายโหงไปแล้วอะเหมือนเราอยู่คนเดียวเลยอะ ยิงไงไปครับ นี่ครับ เหลืองอยู่เจ็บอยู่ โอ้ยปืนแตก มาไม่เป็นไรครับ แหมมาตัดปืนเราก่อนเลย ยิงไปเด้งครับผม ด้านข้างมาแล้ว มาตัดแหกครับ ตัดแหกครับตัดแหกเอาไงเพื่อนยิงเข้าบ่อ ซ่อมปืนครับซ่อมปืน ตัดแหกตัดแหกโอ้ย อะไรไดเวอร์ตายตัดแหกเอื้อ โอ้ไม่ไหว เยอะจัด โอ้ยกี่คันลุมเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าเทียบกับ สิ่งที่ได้อะ คือผมว่ามันได้ไม่คุ้มเสียมากกว่านะฮะคือเราต้องเสียเวลาด้วยไงแล้วพอเอาเข้าจริงเนี่ยมันโหลดนานเกินไปอ่ะ คือถึงแม้ว่ารถถังมันจะแข็งอ่ะแต่มันโหลดนานเกินไปถ้าโดนเขาตัดปืนนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยมันไม่โอเคเลยครับผมถ้าใครที่คิดจะเล่น ที เก้าห้า นะผมแนะนำว่าไปถอยคันอื่นมาเล่นมันจะโอเคกว่าครับแต่ถ้าใครที่ชอบแบบเต่าๆแข็งๆเนี่ยก็ผมก็จะไม่ขัดประสงค์นะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ขนาดผมเองเนี่ยที่ชอบรถถังที่แบบถึกๆเนี่ยพอไม่ได้เจ้า ที เก้าห้า แล้วแบบมันไม่โอเคอ่ะเออ <laughs> คือถามว่ากล่องมันก็แข็งไหมมันก็กันกระสุนได้ในระดับหนึ่งนะแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันมันแทงไม่ได้ตลอดอ่ะเออ แม่กระสอบทรายมีเยอะแยะครับผมรอบนี้นะฮะมีทั้งเทอร์เทอร์มีทั้ง ที เก้าห้า โอ้โหกระสอบทรายเพียบเลย <laughs> เนี่ยถ้าอยู่กันเป็นแก๊งอย่างเงี้ยมันโอเคนะ นำไปเพื่อนหน่อยครับ เฮ้ย ยิงอัดไปครับตัดแหกก่อน คิดอะไรไม่ออกบอกตัดแหกครับ เพื่อนเราแตกครับผม เพื่อน อ่าเล็งครับเล็งเล็งเล็ง อัดไปครับนี่ไง เรียบร้อยครับผม gunner commander แล้วก็วงแหวนปืนเสียหายครับ อ่ายังไงเพื่อน รอครับรอ เดี๋ยวนะมีคันหนึ่งเหรอ เรียบร้อยครับแตกหนึ่ง นี่ครับเราบล็อกกระสุนให้เพื่อน ไม่ใช่บล็อกด้านข้างเข้าครับ เพื่อนไอเอสปืนเองแตกโว้ย นั่นครับนั่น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  ยิงอัดไปครับ โดนครับ คอมมานเดอร์ตายครับ อ่ะเกียร์รถไปมาครับ เฮ้ย ดีครับไม่เข้ามาก เพื่อนเราโดนยิงข้างหลังครับ ตอนนี้ผมโดนล้อมเนี่ย หันแล้วหันไปแล้วครับ
Oh, shit.
โอ้ยปืนแตก ปืนแตกครับปืนแตก มาไอ้เจ้าได้มายิงเราไม่เข้าครับตัดปืนมาครับตัดแท็กมัน แท็กขาครับ แท็กขาแท็กขาด เอายังไงเพื่อนแท็กขาดคู่เลยแท็กขาคู่เลย แท็กขาคู่เลยนี่ไง ยิงไม่เข้าหรอเพื่อน เอาปืนกลตัดแท็กมันครับไม่ตัดแท็กตัดปืน ปืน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  นี่ครับ ปืนเหลืองปืนเหลืองปืนเหลือง ปืนเหลืองปืนเหลืองครับเพื่อน ปืนเหลืองปืนเหลืองครับปืนเหลือง ปืนเหลืองครับ ยิงอัดปืนครับอัดปืนอัดปืน กระสุน กระสุนปืนกล reload อยู่ครับ อ่ายังไง ซ่อมครับซ่อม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  รอแป๊บนึงครับ เออนะครับผมสวยงามฮะได้มาอยู่ <laughs> โคตรทุลักทุเลเลยปืนแตกทีก็รู้เรื่องครับผมความเร็วการหันตัวรถนี่ไม่เร็วฮะมันใช้ได้เลยเนี่ยหันตัวรถไวอยู่ อ้าวยังดักไม่ได้ก่อนนะ งั้นเราดันไปเลยครับ อ่ะ ดันไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปยืนรับกระสุนให้เพื่อนนะ ผมมั่นใจเรื่องของความแข็งครับยิงมาเลยเพื่อนมา ยิงมาเลยฉันพร้อมแล้ว ไม่โผล่ครับ ไม่โผล่นะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ผมบอกเพื่อนก่อน รอครับรอ เพื่อนบังกระสุนฉันโว้ย เพื่อนมันโคตรบังกระสุนเลย อ่ะ แทงให้เพื่อนก่อนครับ มายิงมา ยิงไงไปครับโดนอยู่เจ็บครับเจ็บ มาดันครับดัน ดันมายิงฉันมายิงฉันมาเลยสวัสดีเพื่อนฮัลโหลซ่อมอยู่ใช่ไหม ปองครับผมเออยิงไม่เข้าครับ ซ่อมอยู่ใช่ไหมเอ่ยฮัลโหลลาก่อนแตกหนึ่งครับ อ่ะ เอียงรถแล้วครับฟึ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 บ โอ้ย ยิงเข้า มีคนเข้าหลัง ปึ๊บ อันหลังครับ มาพร้อมแล้ว นี่ไง เจ็บหนักหนึ่ง บล็อกกระสุนได้ครับยิงมาเลย โอเคครับ แตกไปหนึ่งมามา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บสายสายตัวรถสายตัวรถ เอ้ยแท็กขาดครับผม แท็กขาดแล้วไง นี่ครับผมเจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน เรียบร้อยฮะได้ assist เอาละครับผมเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันนะฮะในวันนี้คือเอาความจริงผมก็อยากจะเล่นหลายๆตาแหละแต่ทีนี้ว่ารถถังมันช้าเกินไปนะครับผมแล้วมันทำให้รู้สึกแบบคลิปมันนานเกินไปอะผมผมเลยอะแบบเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินผมก็เลยเอาสักสามตาพอนะครับผมเพราะว่าตาแรกเนี่ยมันสั้นใช่ไหมแต่ตาที่สองเนี่ยมันยาวครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาอีกสักเกมแล้วกันมันจะได้ไม่ยาวมากฮะอ่ะมาดูซิว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยได้ทำการเอ่อวิจัยกระสุนไอ้นี่ฮะกระสุนหัวระเบิดมาแล้ว นี่ครับผม <laughs> แต่ทีนี้ว่าผมลืม <laughs> ผมลืมถอดกระสุนออก <laughs> มันก็เลยแบบ <laughs> เต็มคันรถเลย เออถ้าโดนยิงนัดเดียวระเบิดไม่ต้องแปลกใจนะครับผม อ่ะค่อยๆไปครับ เดี๋ยวผมทำการ ปิดไอ้นี่ฮะกดเป็นทางหน้าของกระสุนหัวระเบิดไว้นะฮะนัดต่อไปเราจะได้ยิงเป็นกระสุนหัวระเบิดอ่ะให้ดูก่อนนัดแรกจะยิงได้หรือเปล่านะฮะ เฮ้ย ซ่อมครับ เอ้ยนู่นฝั่งนู้นเหรอ นู่นครับนู่นนู่นนู่น อ่ะ ตัดแหกครับตัดแหกตัดแหก ตัดแหกครับ อัดแหกครับอัดแหก ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน แหกขาดครับมา อัดไปครับนี่ครับผมโดนโดนเจ็บเจ็บของผมเจ็บ อ่า driver ตายนะฮะ มาแข่งเจอแข่งครับผม หันครับอ่ะเอียงรถไปมาครับ ระหว่างรอโหลดครับ เอ่อเด้งอัดไป ไม่เข้า มาเด้งเหมือนกันนะผม รอโหลดครับ อ่ายังไงดีทีนี้ เพจล่างดีกว่าครับเพจล่าง รอครับรอ โหลดนานครับ เพจล่างครับนี่ไงเรียบร้อยครับผมแตกหมดนะฮะ เพจบนไม่เข้าเรายิงเพจล่างก็ได้ครับ พลังนี้ใส่จาก World Tank มันยังใช้ได้อยู่ไว้ยิงเพจล่าง <laughs> เพราะว่าไอ้ส่วนใหญ่ถังมันจะแข็งเพจบนเพจล่างมันจะบางใช่ไหม มีคนเยอะจุด
It's me, Mario.
ฮัลโหลอีกมีบึ้ม ระเบิดครับผม เดี๋ยวนะ นั่นใช่ป่าวะ ไม่ใช่ เฮ้ย เรายิงเครื่องยนต์ตรงไหนฝั่งไหน ฝั่งไหนฝั่งไหน อ๋อหลังเข้าเหรอ หลังเข้าครับ
Nope.
โอ้ย มันพยายามยิงเรา ตัดแฮกครับตัดแฮก ไอ้ ไอ้ไอ้อ้า ไอ้ไปยนต์ไปกดแตก เออได้เลยเพื่อนสวยงามซ่อมครับซ่อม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  หันหันปืนหันอ้า หันปืนไม่ได้ <laughs> ลูก เอช อี เหรอใช่ไหมลูก เอช อี โอ้เต็มเต็มเลย <laughs> เออเรียบร้อย <laughs> เอาละครับผมจบกันแล้วฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสายแข็งจากประเทศสหรัฐอเมริกา Battle Rate เจ็ดจุดศูนย์ tank destroyer ที่ปืนทรงพลังแต่เกราะก็ทรงพลังเหมือนกันแต่ทีนี้เรื่องความเร็วนี่เต่าคานะผมตีตะขาบแม่ง <laughs> เต่าแม่งเกาะตีตะขาบเต็มแบบเต็มล้ออะ <laughs> คือมันเต่าคาจริงๆนะฮะแม่งช้ามากๆเลยนะครับผมใครที่ทนความช้าของเจ้า ที เก้าสิบห้า ได้ผมว่ามันเป็นรถถังที่โหดโหดเลยใครที่ชอบยืนแบบยืนยิงแรกอะแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะยืนยิงแรกไปเลยก็จัดไปเลยครับ ที เก้าสิบห้า ฮะระวังแค่อย่างเดียวคือโดนยิงปืนแตก <laughs> ระวังแค่นั้นจริงๆครับผมแล้วกว่าจะซ่อมปืนเสร็จนี่ผมว่าน่าจะตายสักสามรอบอะ <laughs> เพราะว่าใช้เวลาในการซ่อมปืนเนี่ยสักมา สามสิบถึงสี่สิบ วินะฮะพอซ่อมเสร็จไม่พอแล้วต้องโหลดกระสุนนะครับผมโหลดกระสุนอีกประมาณยี่สิบวินะฮะประมาณนาทีหนึ่งอะเออถึงได้ยิงนัดต่อไปนะผมถ้าไม่โดนยิงปืนซ้ำนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล่นรักษาระยะให้ดีๆนะครับผมเจ้าคันนี้นะฮะอ่ะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไปพบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ